สวัสดีวันหยุดค่ะ หลังจากไปทำบุญที่วัดกันแล้วนะคะ
นักเรียนนั่งลงสิคะ
กลับถึงบ้านมาแล้วก็เตรียมตัวเข้าสวนมาปลูกฝรั่งกันจ้า
มาใส่แล้วก็กด แมนบอ แล้วไอ้ขาวๆนี่มันคืออะไรเหรอ
ก็ฝรั่งที่เราซื้อต้นมาชำเองอะค่ะทุกคน ตอนนี้รากน้องเดินดีแล้วนะคะ ก็เลยเอามาปลูกในสวนค่ะ แล้วก็คือแบบ ฝน อ่าห่างออกแล้วนะคะ แล้วก็ อ่าสามารถปลูกของได้แล้วค่ะ ดินไม่ให้แฉะเกินไปแล้วเนาะ ก็มาปลูกฝรั่งกันค่ะทุกคน รอบนี้ลงไปประมาณเกือบเกือบห้าสิบต้นนะคะ
ค่อยๆดึง
เด็กหญิงหนูดีก็มาช่วยด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่า อ่า ถ้าฝนไม่ตกหรือว่า อ่า แดดไม่แรงเกินไปนะคะ เราก็จะ พาลูกเข้าสวนด้วยเนาะ มา อ่า เรียนรู้มาทำเป็นกิจกรรมร่วมกันค่ะ
เอาดินมากบแม่
เขาก็ ช่วยบ้างเล่นบ้างนะคะ ตามประสาเด็กให้เขาค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะทุกคน
ทำสำเร็จแล้ว
ดีใจมากปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็คือรอบนี้เราอ่าเอาฝรั่งมาปลูกใน ร่องของทุเรียนนะคะ เพราะว่ากว่าทุเรียนจะโตแล้วก็ออกดอกออกผลผลิตนะคะ เราก็มันเป็นช่วงร่องทุเรียนนะคะ ระยะร่องของทุเรียนอ่ะ มันเป็นพื้นที่ว่างเนาะ เราก็เลยเอาฝรั่งมาลงปลูกค่ะทุกคน เพราะว่าฝรั่งเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก็ ออกผลผลิตแล้วนะคะ สามารถเก็บลูกขายได้แล้วค่ะทุกคน ก็ดีกว่าจะปล่อยพื้นที่ว่างนะคะ ในร่องของทุเรียนเนี่ย เราก็ฝนเปิดแล้วเนาะ เราก็แผนว่าจะลงหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวโพดนะคะ ปลูกแตงกวาค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มาปลูกฝรั่งก่อนเลยค่ะทุกคน ก็ฝรั่งนี้ก็มีแพลนว่าจะจะสั่งมาเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าก็อยากให้เป็นรายได้ประจำเดือนของเราอะค่ะ รายได้หลักประจำเดือนของเราเลย ก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ รายได้หลักอีกทางเนาะ นั่นแหละค่ะ อ่า เป็นยังไงคะ นี่ก็คือบรรยากาศในสวนเนาะ ปลูกเสร็จแล้วจ้าทุกคน เกือบเกือบห้าสิบต้นนะคะ ที่ปลูกกันวันนี้ก็ประมาณไม่นานค่ะ แป๊บเดียวเสร็จ หลังจากปลูกเสร็จแล้วเราก็มาทำระบบน้ำนะคะ ให้น้องฝรั่งกันค่ะ เราใช้เป็นสายเป็นท่อ พี อี นะคะ แล้วก็ เจาะใช้หัวสปริงเกอร์เล็กค่ะทุกคน ไว้รดนะคะ ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวที่ทำร่วมกันอีกหนึ่งกิจกรรมในวันหยุดค่ะทุกคนฝาก